โดนกูด่าไปทีเมื่อกี้ไปอาบน้ำแล้วหาเวลาช่องว่างแล้ว แล้วเขาก็แล้วเขาก็พูดเป็นไวรัลว่าเอ้ยเอ้ยไปเติมไปเติมไปห้องลงไปน้ำไปเติมบ้องบ้องแบบไม่ใช่อันนี้เรื่องอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ แอบไปอาบน้ำไอ้เหี้ยแอบไปอาบน้ำแล้วก็ให้กูเนี่ยให้กูคุยแทนอ่ะ
กูมาเพื่อนแป๊บนึง สิบไอ้หนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมา
ชั่วโมงเหี้ยล่ะ
อะไรไว้โสกัง
จกไอ้จก จก ไอ้จก ไอ้เหม็น อ่า
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมาหนึ่งเดี๋ยวกูมาหนึ่งชั่วโมง
ไอ้เฮียเน่า
กูมาเดี๋ยวกูมาหนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงเฮียอะไรมึงไอ้สัตว์ไอ้เฮียเหม็น ขับรถไปดิ จูเวลามึงแปรงฟันมึงมึงแปรงฟันฟันบนปะ หรือแปรงแต่ข้างล่าง
เออ แปรงแปรงฟันกรามอย่างเดียว
มึงมีแปลงวะที่บ้านมีแปลง
แปรงฟันกรามอย่างเดียว
ไม่ใช่แปรงแน่แปรงแปรงขัดผ้าแปรงขัดผ้าแปรงซักผ้าขัดฟันอ่ะมึงอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหินปูนเด้ย
แต่ตัดผ้าเหี้ยอะไร เหี้ยอะไรแปรงตัดผ้าคือเหี้ยอะไรวะ
แปรงขัดไอ้แปรงซักผ้าไงที่มึงชอบซักอ่ะ
คือยังไงวะ
ซักผ้า ที่มึงใช้ไงเพื่อน
มันเป็นยังไงวะ
ที่มึงเอาไว้ซักผ้ามึงอ่ะที่มึงเอาผ้าไป
มันเป็นยังไงวะไม่ไม่กูรู้จักจริงๆแพรซักผ้าคือเหี้ยอะไรวะ
มันจะเป็นแปรงใหญ่ๆอ่ะที่มึงชอบทำอ่ะที่มึง
แปรงซักผ้าคือคือเหี้ยอะไรวะ
ไม่ที่เสื้อที่มึงชอบซักไงเสื้อสีขาวที่มึงเอาเสื้อขาวไปกองน้ำท่อมอ่ะแล้วเสื้อมันติดเหลืองๆอ่ะติดเหลืองๆอ่ะแล้วมึงก็เอาแปรงซักผ้า
เฮียจริงจุกอันนี้
เหี้ยอะไรวะ
ขัดอ่ะ
เฮียจริง อันนี้เฮียจริงเพื่อนมึงมีที่กองเหรอเพื่อนมึงซื้อที่กองดีๆอ่ะ
ที่มึงเอาเสื้อขาวไปกองอ่ะ จริงพี่แกวิธีกองพี่จุก แกเสื้อขาวแกไป กองน้ำท่อมอ่ะพี่
เหี้ยอะไรก่อนทำเป็นยาอ่อน
มึงกองไงเพื่อนแล้วก็แล้วโดนเพื่อนมึงตบหัวที่มึงโดนเพื่อนมึงตบหัว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจ๊ที่เอาเราเอาของตัวเองมาพูดให้กูนะเว้ยไอ้เหี้ยตัวเองทำทุกอย่างที่ตัวเองรู้ทุกอย่าง
ไม่ ที่ ที่เพื่อนที่ ที่เพื่อนมันตบหัวมันเพราะว่ามันเอาผ้าที่มันซักมาแล้วมันแบบกลิ่นกลิ่นกลิ่น
ตัวเองรู้ทุกอย่างตัวเองทำทุกอย่างแต่บอกกูทำไอ้เหี้ย
กลิ่นซักมันอยู่ในหม้อไงที่แล้วโดนเพื่อนตบหัวนี่แกโดนตบหัวพี่
ไอ้เหี้ย รู้ทุกอย่างทำทุกอย่างทำเองทุกอย่างบอกกูทำ
นี่แหละพี่
ยังไงนะขออีกทีดิ
เขาเขาเข้ามาดู stream ผม
แล้วไง
ถือว่าเขาผิดเลยไหมหรือว่าหรือว่ายังไม่ผิด
เอาไปใช้หรือยังไง
ไม่
อ๋ออ๋อเฮียอะไรวะเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ย
อ๋อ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 
กูบ้องหูทีดีมั้ง
เอ็กเอ็กเดี๋ยวเดี๋ยวกูกระทืบ เอาโทษทีพี่โทษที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 
เอารถไปด้วยเอาพี่หลงกูตายเลย
พี่อ่ะ
ดูนะ
บอกแล้วไอ้เหี้ยจุกเราดีโง่
ไป
หลังมาแล้ว
ดูล็อกหลบดูล็อกหลบ
อ๋อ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 โอเค
ได้
ไอ้จุกอยู่ได้เขาชมไม่ได้จุกจุก โอ้ยโง่จังวะไอ้เหี้ย
มันพังแล้วพังเลยเนี้ย
มึงไปเข็นรถดิมึงไอ้จุกไอ้บ่อย ไอ้เหี้ยบ่อยเร็ว
ไอ้บอย ไอ้บอย
เอ้าแล้วตัวค้างเป็นไรอ่ะตัวมึงกระตุกอ่ะ
มันไม่กล้าลงรถไง
เธอเธอปะปะ
โอ้ยขี้
ลงเลยลงเลย
เข็นไม่ได้ว่ะไอ้แจ็ค นี่แล้วใครแทงเหี้ยกันอ่ะ
มึงแทงพี่สมกูทำไมเนี่ย แทงรถแทงพี่สมแทงพี่สมทำไม แทงพี่สมทำไมเนี่ย ไม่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 เขาโดนแทงเมื่อกี้เขาโดนแทง
ก่อนนะดีเขาตั้งก่อนนะเดียว
ไอ้บอยไม่ไอ้บอยไอ้บอย
อันนี้โดนโดนอะไรครับ
บังหลัด
อันนี้มี story ป่ะครับ
หวาดหวาดหวาดทบเลยก็ได้ครับเอากลับโรงพยาบาลก็ได้
อ๋อโอเคครับ
กลับโรงพยาบาลก็ได้
ระเบิดโดนระเบิด
ไม่เห็นมี
กูกูกูกลัวหลอดกลัวจังเลยครับเธอ
เอาเอา
เดี๋ยวเขาเขาโดนตี
อุ้ยต่อหน้าหมอเลย
มันมันเขตไร้กฎหมายตรงเนี้ยครับ
เอาเงี้ย
ไปนี่ดิ
ขอใส่บินเลยครับ
อะไรนะ
ใส่บินเลยครับ
ไป ไปบ้าน
เออรถข้างหลังรถข้างหลังรถหลังรถหลัง
อะไรวะนะ
ทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้แกบ้านี่ไปแล้วแมดด็อกไปแล้วมั้งตอนนี้ เดี๋ยว
อ๋อ
คุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเขาเป็นปากมึงเขาไม่ตอบ เขาปิดปากอยู่เขาปิดจมูกอยู่เพื่อน
ดูแล้วใครเสกมาพวกเนี้ย <laughs> ไม่มีใครหรอกนอกจากคนนั้นแหละ
พรุ่งนี้กูพรุ่งนี้กูไปเอาเกงดีกว่า
เกงอะไร
เอาเกงคาคาชิอะ
นี่ไหน
ที่บ้านพี่เอ็นนะ
เอายังไงเนี่ย
ดูเซิร์ฟเดียมอยู่กับหญิงครับดูดิ
อะไร
เออ
เขากูคุยกับเขา
ไอ้นี่ถอดหน้ากากหน่อย
ตาย
ไอ้เดี๋ยว
ชีวิตฉันให้เธอ
โอ้โห
มึงเอาไงกับแกดีวะกูถามพวกมึงนี่มึงเอาไงกับแกวะ
ทำไมฉันทำอะไรเหมือนเด็ก ทั้งที่ฉันมันขี้เก๊กและไม่เคยชอบใคร แต่ไม่รู้ทำไมมันดันไปชอบเธอ
ไอ้เซิร์กไอ้เซิร์ก
ยังไม่เคยชอบใจ ไม่ว่าเพราะอะไรก็ช่างแม่งเหอะเธอคงเพิ่งตื่นมาก็เจอฉันไม่ต้องการ
สวัสดีครับ
มีคนเคยบอกกับฉันว่าฉันนั้นคงรักใครไม่เป็นหรอกฉันก็คิดว่าน่าจะจริงมันคงจะไม่มีสิ่งที่จะมาเปลี่ยนคนอย่างฉันให้เป็นหมอกแต่แล้ว
ไอ้กูไปบอกเขา
ไกลจังอะ
มึงไปบอกเขาเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอาเกงนะเดี๋ยวเขาไปใกล้ดิ
เปิดหูหรือเปล่า
พรุ่งนี้พี่ไปอยู่บ้านป่ะพี่เอสพี่เอสพี่
ได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพียตรงนี้เลยเหรอ
พี่เอส
เจ๊
บอกพี่เอสตรงนี้เลยเหรอ
พี่เอสพี่
คนเต็มเลยนะอาจารย์ เรียกลุงก็ได้มั้ง
เอา
โอ้โหเอาโอ้โห
สนุกแล้วไงเอ้ยผมขอคำได้ป่ะลุงผมขอคำได้ป่ะขอได้ดีขอได้ดี
เซิร์กหนูไปด้วยเซิร์กเซิร์กหนูไปด้วยเซิร์กเซิร์กเซิร์กหนูไปด้วยเซิร์กมันนั่งสองป่ะ
เออไปไปไปไทยขึ้นมาไทยเพื่อน love
กูว่านั่งหนึ่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยนู่นนู่นนู่นคันนู้นเขาเขาให้แล้วคันนู้นอ่ะ
กูกูขับไม่เป็นไอ้เหี้ยเท่ากับตาย
เออมึงมึงมึงฟังกูโอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อากาศยานที่เจ็ดสิบหกผม
อากาศยานแฟมิเลียซิตี้ตอนนี้รันเวย์ทางด้านบีกว้างมาก
อ่าได้ได้นำนำนำเลยนำเลยไปไปไป
กูยืนกูยืนไปกูยืนไปกูยืนไป
ไปมึงมึงจะ
มันขึ้นยังไงวะมันขึ้นยังไงวะ
เครื่องบินจะขึ้นมึงมึงขวางทำไมอ่ะ
มึงมึงหันหน้าทางนู้นดิ
เฮ้ยหลบไปดิเหี้ยหมาวัดไอ้เหี้ย
เหี้ยพัง
หมาวัดเจ็ตไปดิมาหาดูเครื่องบิน
ไอ้ คนเขาจะเขาจะบินกันนั่นมา
หลบดิหลบดิหมาวัดโอ้ยเหี้ยหมาวัดตายไป
ไอ้ไทยมึงลงทำไมล่ะเครื่องบินนั่นน่ะ
มันพังไอ้ห่า
แลนเวย์ได้ป่าวะมันแลนเวย์ตรงนี้ได้ป่าวะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไอ้จ๊ะ
พังแล้ว
ไม่ได้แจ๊คเดี๋ยวมึงปิวมึงไปข้างหน้าดิไปข้างหน้าดิคันหน้า
ไปไปเปิดเพลง เลหุ่นเลหุ่นเลวังก้าเลหุ่นเลนั่งสองป่ะแจ็คเพื่อนไอ้แจ็คนั่งสองป่ะ นั่งหนึ่งอี
โอ้โหจัดไอ้เหี้ย
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คเลขอะไรวะน่ะ
ใครเหี้ย
มันไม่ได้หาหมาเห่าเครื่องบินไอ้เหี้ยนี่หมา
หนึ่งสี่หกแปดคุณลุงหนึ่งสี่หกแปด
เข้าเครื่องบิน
ลูกมึงติดบวกห้าอีกคนแล้ว มึงรู้เรื่องไหมเนี่ย มึงติดบวกห้าอีกคนแล้วนะ อืม อืม
หน้าที่รันเวย์ก่อนนึง
ก็ให้ฉันพูดตรงๆตอนแรกก็ไม่ได้คิดจริงจังก็แบบว่าตามภาษาผู้ชายประเภทที่เธอชิงชังแต่กูก็ดันไปชอบจริงๆแบบที่ไม่มีติงนังไอความรู้สึกมันแพ้พนันตอนที่กูเริ่มจริงจังไอเรื่องอายุไม่ใช่ปัญหาเผอิญฉันชอบคนโตกว่าถึงแม้ว่าเธอจะตัวเล็กแต่ว่าอย่างอื่นเธอโตกว่า statement ในบัญชีตอนนั้นไม่ดีแบบโซมาแต่ฉันได้กว่าก็อาจจะจริงแต่พร้อมดูแลเธอโอป่ะเดี๋ยวยกให้เธอเป็นส่วนตัวประมาณว่าแบบผู้จัดการอยากให้เธอช่วยมาดูแลทั้งเรื่องของฉันและกับงานเผอิญว่าฉันมันโคตรจะโง่ที่มือซุ่มซ่ามและดักดานขนาดจะจีบแค่เอาไว้กินส่วนใหญ่และฉันไม่เธอได้ไม่นาน เจอที่แมคโดนัลด์ ตอนนั้นน่ะเธอเพิ่งเลิกกับเขาส่วนฉันก็กำลังเหงาไม่ได้คิดจริงจังเท่าไหร่กับมาสักคิดถึงอยู่แต่เขารู้จักกันเพราะเธอดู rap is now คุยกันสักพักแล้วเจอที่แมคโดนัลด์ เจอหน้ากันไม่ถึงนาทีหนึ่งตอนนั้นเธอมองไปที่อื่นพอเธอหันมาเธอก็เอาใจฉันไปโดยที่ไม่มีวันได้คืน
เอาดีๆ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 เอาดี
ไอ้แจ็คเป็นไรกันหมดอ่ะ
ผมโดน
เป็นไรอ่ะ
นี่นักรบไปเลย
ทำไม
โดนทหาร
ใช่เหรอ
ไหนวะ
มึงจะไปบินที่ไหนกันอ่ะ
ยืนตายหมดเลย
เนี่ยรถเกียร์เนี่ย
ประเทศพังแล้วพี่เอ๋ ไอ้เหี้ยบ้าไปแล้ว
ไอ้แจ็คแจ็คไม่เห็นข้างหลังไหมแจ็ค
บ้าไปแล้ว
ข้างหลังเปล่า
นะ
เนี่ยเห็นข้างหลังปะเนี่ย เนี่ย ดูดิ ดินหน้าท้วมอยู่นี่ไอ้เซิร์ฟไม่เห็นข้างหลังว่า
เฮ้ยแล้วเขาเขาเสกเขาเสกเครื่องบินผมกลับไปเล่นมา พี่ตีพี่ตีพี่ตีผมคิดถึงไอ้เนี่ยว่ากิจกรรมที่ลุงเคยเคยเคยคิดอ่ะพี่ตีจำได้ว่าที่ขับรถถังยิงกันตรงสนามบินกับเครื่องบินยิงกัน
ใช่ใช่ใช่แล้ว
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน